สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ผ้าแพรนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม หมุนให้ทั่วทัวร์มาเลเซียค่ะ วิธีการเล่นเป็นอย่างไรไปดูกันเลย
วงล้อ และบัตรคำสี่หมวดหมู่ของประเทศมาเลเซียค่ะ หมวดที่หนึ่ง สีเหลือง สัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซีย หมวดที่สอง สีฟ้า สถานที่สำคัญของประเทศมาเลเซีย หมวดที่สาม สีส้ม ศิลปะและวัฒนธรรมของประเทศมาเลเซีย และหมวดสุดท้าย หมวดที่สี่ สีเขียว อาหารของประเทศมาเลเซียค่ะ วิธีการเล่นเกมนี้เป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะทำการกระจายบัตรให้ทั่ว และให้ทุกคนหยิบขึ้นมาคนละห้าใบค่ะ จากนั้นเราจะทำการโอน้อยออกเพื่อหาผู้เล่นคนที่หนึ่งค่ะ แล้วเราจะเริ่มทำการหมุนวงล้อ วงล้อตกลงที่สีไหน เราจะมาสังเกตสีที่ขอบของบัตรคำค่ะ สีส้ม ว่าวบุหลัน สีเหลือง ธงชาติ สีส้ม ตาลีกีปัต สีฟ้า เมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์ สีฟ้า แกนติ้งไฮแลนด์ สีเหลือง เสือโคร่งมาลายู สีฟ้า หอคอยกัวลาลัมเปอร์ สีฟ้า ตึกเปโตรนัส สีส้ม การแต่งกาย สีเหลือง นกแก้วหัวแรด ผู้เล่นคนไหนหมุนบัตรคำหมดเป็นคนแรก คนนั้นคือผู้ชนะค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย